สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้ฝนมาเจอพี่น้องชาวอาข่านะคะ ที่ผ่านหมู่บ้านที่ไปออกกำลังกายมา พี่น้องชาวอาข่าท่านนี้ก็ปักลายปัก cross stitch สมัยใหม่นะคะ ตามเคย อย่างที่เรียนให้ทราบว่าส่วนมากทุกๆคนก็จะหันมาปักแต่ลายปัก cross stitch สมัยใหม่ ปักมือทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยส่วนมากงานเหล่านี้จะเป็นงานผ้าไนลอนทั้งหมดเลยเพราะไนลอนมันจะเห็นตาตาอย่างที่เรียนให้ทราบเนาะเนี่ยค่ะ ปักไป ตัวนี้จะเป็นตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อ ด้านใน ด้านในอย่างที่เห็น แล้วก็ด้ายนี่คือด้ายธรรมดาทั่วไปนะคะ ด้ายธรรมดาทั่วไปประมาณนี้ ปักหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยอาข่านะคะ แล้วก็คนที่ปักนะคะ คนที่ปัก ระหว่างที่ปักก็พี่น้องชาวอาข่าก็นี่ไง อันนี้ก็อาพี อาพีนี่ยิ้มสวยนะอาพีเนี่ย อาพียิ้มสวยๆสิ
我哎呦个，啊是别我头他家的。
เออ
去住里去不别
นี่ หมู่บ้าน
อันนี้
อันนี้ลูกบ่าวของผู้ปักงานปักอาข่านะคะ วันนี้วันอาทิตย์ก็มาเดินก็จะเจอรอบๆหมู่บ้าน ตึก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  อันนี้หมู่บ้านพี่น้องชาวอาข่านะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ตึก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  มาจบที่ลายปักให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง เป็นลายปัก cross stitch ทั้งหมดเลยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ